ช่วงหน้าฝนฝนตกแล้ว ใครที่อยากให้นกกรงหัวจุกของคุณเนี่ยผลัดขนถ่ายขนผลัดขนนะครับ คุณสามารถใช้วิธีการตาง ธรรมชาติด้วยการเอานกไปตากเม็ดฝนละอองฝน ซึ่งตอนนี้ฝนกำลังตกอย่างดีนะครับ จะเป็นตัวเร่งในการช่วยให้นกของคุณเนี่ยถ่ายขนใหม่ได้นะครับ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากสายธรรมชาตินะในการที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกให้ถ่ายขนนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ไปบ้างแล้วหลายวิธีด้วยกันที่จะทำให้นกถ่ายขน นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ เคล็ดลับแบบนี้เอามาแบ่งปันกันในช่วงหน้าฝนนกของคุณตัวไหนที่กำลัง เริ่มถ่ายขนแล้วนะครับ ถ้าคุณเอาไป ตากเม็ดฝนแบบนี้จะเป็นตัวช่วยอย่างดีเลยในการให้นกของคุณเนี่ยนะครับถ่ายขนได้รวดเร็วนะครับ หรือนกตัวไหนที่คุณต้องการอยากจะให้ถ่ายขนก็เป็นวิธีหนึ่งเป็นทางเลือกในการนะครับกำหนดให้นกเนี่ยถ่ายขนได้ดังใจสั่งนะครับ ก็อย่าลืมนะครับมือใหม่ก็ลองเอาไปทำกันดูแต่นะครับก็ให้นกกินยาด้วยแล้วกันนะครับ ในการที่คุณถ่ายขนแบบนี้นะครับเอาถ้วยอาหารออกให้หมดนะครับนะกล้วยอะไรเอาออกให้หมด หลังจากนั้นตากแล้วก็นะครับหายาแก้หวัดนะครับ ละลายใส่ในถ้วยน้ำให้นกกินด้วยป้องกันการเจ็บป่วย เพราะว่านกของเราเนี่ยเป็นนกที่เลี้ยงอยู่ตามบ้านแล้ว ไม่เป็นนกธรรมชาติแบบเดิมๆนะซึ่งนกธรรมชาติแบบเดิมๆไม่กลัวฝน ตากฝนก็ไม่ป่วยไม่ไข้ไม่เป็นอะไร เพราะนกชินกับการอยู่ตามธรรมชาติอยู่ป่ามาแล้วนะถูกฝนเป็นเรื่องธรรมดา และถ้าเกิดนกเราเลี้ยงนาน เราไม่เคยได้ตากฝนอะไรนะครับนะถ้าเราฝึกแบบนี้อยู่บ่อยๆ นกก็จะมีภูมิคุ้มกันในตัวเองนะครับ เป็นเหมือนนกแบบธรรมชาตินะครับ ได้ผลยังไงนะครับ ลองทำดูเพราะผมเคยทำมาแล้วได้ผล ตัวไหนที่ทำไม่ได้ผล คุณก็ลองทำซ้ำทำบ่อยๆนะครับนะเคล็ดลับดีๆสำหรับมือใหม่ ใครที่ชอบก็กดติดตามด้วยนะครับ